ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาใส่วุ้นเส้นกันจ้ะ ไก่เราสุกแล้วเราใส่วุ้นเส้นเลยจ้า วุ้นเส้นต้องแช่ก่อนนะเพื่อนๆ แช่น้ำแล้วก็มาตัดนะ มันจะได้เส้นไม่ยาวเนาะ มันจะได้กินง่ายจ้ะ อันนี้เกลือเราใส่ไปหน่อยเนาะ ใส่เกลือ ทีนี้เราจะมาใส่ปลาร้าหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ แกงไก่ต้องใส่ปลาร้านะจ๊ะ ไม่งั้นมันไม่อร่อย แกงไก่ใส่ปลาร้าใส่วุ้นเส้น เครื่องเราก็ปรุงตามใจชอบนะจ๊ะ ใส่เกลือไปแล้วใส่รสดีหน่อย ใส่รสดีไปจ้ะเพื่อนๆ สุดท้ายเราก็มาใส่ใบกะเพรานะคะ เสร็จแล้วจ้า ถ้าชอบน้ำปลาก็เติมไปเลยนะจ้า นี่เราใส่ปลาร้าไปแล้วเรากลัวมันเค็ม เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่วุ้นเส้นจ้า